80 กว่าปีไม่ได้เจอกันนะ
ใช่ใช่ใช่ผมใช่วะใช่วะพี่เอกก็เก็บปูหมุนกันไหมพี่
ไม่ได้เก็บครับ
อ๋อขายเดียวใช่ไหมพี่
เกอร์อย่างเดียว
อ๋อเกอร์อย่างเดียวใช่ไหมอุตส่าห์จะ เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่เอาเทคนี้ออกไอ้พี่เอก500แล้วบอกพี่เอกเก็บปูหมุนได้ไหมพี่เอกได้เก็บปูหมุนไหมครับพี่
ก็มีเก็บบ้างก็มีเก็บบ้าง
เป็นไง
เมื่อกี้บอกจะจ่าย500เมื่อกี้บอกจะจ่าย500
เอาจริงเหรอพี่เอก อันนี้เท่าไหร่พี่
หมื่น หมื่น
โอ้ยใจจะขาด
1,500
อ่ะดวงเท่าไหร่เดี๋ยวดวง โอ้ยไปร้านอื่นก่อนนะ <laughs> ใจกูจะขาดแล้วเนี่ย สวัสดีส้มโจยนะครับกับผมกอบดาวเทียมจากช่อง KK Amulets นะครับวันนี้ตั้งใจมาดูว่าที่ SC สายใต้เนี่ยมีร้านปูหมุนเนี่ยทั้งหมดกี่ร้านนะครับแล้วก็เราจะมาดูกันว่าเราจะได้เช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนไหมเราไปดูดีกว่าว่าบรรยากาศข้างบนเป็นไงนะครับไป
ร้านนี้มีพระบูชาปู่หมุน
ร้านนี้เหรอพี่โต้ใช่ไหม
พี่โต
ไม่สมโจยครับผมคอนเซ็ปต์เราวันนี้คือต้องได้ซื้อหนึ่งชิ้นให้แพงให้ถูกต้องซื้อเจ้าของร้านไม่อยู่
พี่รู้ราคาอยู่เนี่ยพี่เป็นเจ้าของร้าน
พี่ไม่แม่น
ไม่แม่น
ต้องรู้เลยว่า เสียดายที่ว่าจะมาอุดหนุนพี่เขาทั้งสองร้านไม่อยู่ไปกลับเลย
เดี๋ยวโทรตามให้
ไม่เป็นไรพี่ผมรีบ <laughs> เดี๋ยวไม่ขายผิดเดี๋ยว พี่โต้เขาจะด่าไงเฮ้ย เดี๋ยว โทรหาไอ้เจ๊หน่อยได้ไหมผมอยากรู้ไม่แต่งนะวะ เพิ่งเห็น อะไรครับพี่โต้แซวเล่น พอจะต่อรองได้เยอะไหมพี่ไม่แต่งนะวะ น้องกอบต่อ 85,000 เป็นไปได้ไหมเขาจะด่าผมไหมผมถามมัน ไม่ด่าหรอกเสียงสูงมากเลย <laughs> แกมากี่โมงครับ รอไม่เกินเที่ยงเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดินมาใหม่โอเคครับ
SC
ไหนพี่หนุ่ยอยู่ไหน
นั่นไง
พี่หนุ่ยสวัสดีพี่
เฮ้ยขายแพงดีกว่าทุบ
เฮ้ยพี่ทีละชิ้นไหมตอนนี้ตั้งตัวไม่ทัน <laughs> ตอนทุบด้วยนี่ปลดพันในคอขายแล้วพี่หมิงมาประกอบครับนี่พี่หมิงมาประกอบ 22,000 นะครับ
ก่อน40,000
อันนี้เบาทุบเท่าไหร่พี่
65
65,000 นะครับ ขอบคุณ <laughs> พี่เดี๋ยวไม่เจอกระดาษอะไรของ
บุรีรัมย์
องค์นี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮะ28
ทวนได้ไหม
ไม่ได้ซื้อมา25
ทวนคืออะไร800เปิด2,800ทวนอะไรไหมทวนด้านหลังนะ
25ได้ไหมพี่
ซื้อมา
เพิ่งซื้อมาเหมือนกัน
25พี่ซื้อมา25เอา27อ่ะ200
อ้าว27โอเค
ไม่เอาเหรอ โอเคเก็บไว้ที่เดิม <laughs> สรุปคือ มาตั้งนานนะครับนะ คนได้ซื้อคือปู่อิงนะครับนี่ได้องค์หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรรุ่นอะไร100 ปี
เหมือนเจริญรอย
อ๋อเจริญรอยมีแบบนี้จานเจตสร้างบารมีรับเช่า
องค์ละพัน
องค์ละพันนะองค์ต่อไป
สวยเจ็ดรับซื้ออยู่แล้ว25ขึ้นอยู่แล้วโอเค thank you thank you
ได้เดี๋ยวเดินเล่นก่อนพี่หมิงเดี๋ยวเดินละสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟร้านด้วยกันเหรอเฮ้ยปูโสรสเท่าไหร่ในปูโสรสเนี่ย
4,500
3 องค์ 4,500มังกรนะฮะอัปปาก้ากับทองแดงเปิด3 องค์ 4,500คำเดียวได้ไหม <laughs> เอาจะกลัวอะไรอะ
เท่าไหร่คำเล็กๆนะ
ราคาเพียง 3,500แล้วกัน
3,500เหรอ
พระเอานี้ขายได้องค์ละพัน
เอาไปรวยครับ แบ่งไปรวย
อ้าวไม่
ไม่
งักเหรอ
ไม่ยึกไม่ยัก
ไม่เอาแบ่งไป
เฮ้ยรอดวะ แปลกๆเว้ยนี่ได้เช่าเหรียญมังกรหลวงปู่โสฬส 3,500นะครับนี่ไม่แพงไม่แพง นี่โปรโมทร้านหน่อยพี่หน่วยบางกะปิกับก๊อฟบางใหญ่นะครับนี่
ตู้ F23
ตู้ F23 ผมจะไม่ถามว่าองค์ไหนราคาเท่าไหร่อันไหนที่คิดว่าผมมีมุมหยิบไปหน่อยพี่ก็รู้นะสไตล์ผมซื้อ
อันนี้ก็จะมีอยู่มุมหนึ่งข้างล่าง
ไม่ใช่มุมนี้อันนี้มุมกระเทาะละ18 บาทอะไรพี่
4,200
3,500ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ มาเกิน
บาทไปร้านอื่นไหมอันนี้เท่าไหร่พี่
หมื่น
โอ้ยใจจะขาด
1,500
11,500 7,500ได้ไหม
นี่ 16,000เอาเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้เล่นเราอ่ะ 25,000 4,000 30,000 7,000
ไปลาไปคนเล่นก็ขยันเล่นคนตอบก็ขยันตอบไปแล้วไม่ขัดเลย
เอาไฮเดียวเลย
อันนี้ 20,000ได้ป่ะ
25,000ทองก็ประมาณ6 กรัมกว่าแล้ว
20,000ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้นี่แหละราคานี่แหละ
เอาไม่ลดด้วยเหรอ
ไม่ลด
22,000
ไม่ได้คือมาเกิน
ได้เท่าไหร่นะพี่ 20,000เอาแก
20,000
17,000ได้ไหม
18,000แล้วกัน
17,000แล้ว
18,000
18,000ไปไม่ได้
8นั่นแหละบวก1,000
ไม่ขายวันนี้ก็จ้างอยู่หลายปีนะ
ยังไม่ได้ลงเลย
17,500
เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้
17,500
8นั่นแหละ
17,500
อันนี้ 23
อันนี้ 22เอาดวงเท่าไหร่เดี๋ยวดวง โอ้ยไปร้านอื่นก่อนนะ <laughs> ใจกูจะขาดแล้วเนี่ย
12
12,000
จูนไม่ทันแล้ว
แท้ไปเนี่ย12,000เลยพัก
เอ้ย120,000
90,000ได้ไหมน่ะ
ไม่ได้ แก่ท้องให้ได้อยู่
ก็ตอบพร้อมทองกันแหละ
ไม่ได้
อันนั้นดูอะไรพี่ดูอะไรเนี่ย
ดูทุน
อ๋อ
ขาดทุนเยอะ
รอ เอางี้แล้วกัน100,000แล้วนะ
ไม่ได้ แสนหมื่น
วันเรากลับบ้านจริงแล้วไปได้ซื้อ 3,500 แล้วไปอันนี้
คนละครึ่งทาง
17,500 ขายไหม
ให้อันนี้เอาอันนี้ใช่ไหม
อันนี้ไม่เอาหรอกเนี่ยเอาอันนี้ 17,500 กัน
พวกมาต่อ120,000ไม่ยอมขายเขาตอนนั้น
เหรอ
มันขาดทุนไง
อันนี้จบกันแล้วอ่ะ 17,500 นะครับเดี๋ยวโอนให้พี่หนุ่ยตามนั้น เดี๋ยวพูดก่อนไม่มีอะไรซื้อเดี๋ยวมา
เดี๋ยวรวมยอดก่อน
ไปพี่เดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่รวยๆรวยๆรวยครับ
พี่กอบสวัสดีครับ ซื้อ2 เหรียญเลยได้ไหม วันนี้มี2 อย่างพี่
เอาราคาแบบไม่ต้องส่องเลยนะพี่
55
5,000เลยไหมพี่ อันนี้ผมเอาแล้ว อันนี้ 4,500 แล้วกันพี่
อันนี้เละนี่ซื้อ50พี่
อ๋อ
ใช่ เอา53แล้วพี่กอบ
อะไรครับอ่ะนี่ 5,300ไม่แตงกันหนึ่งครับ นี่อันนี้
อะไร
ละลายนะครับ
ซื้อจริงตัวจริงครับผมครับ
ของเราครับเมื่อกี้เหมือนพี่เขาเจอหมูอ่ะเขาเจอลูกกอลูกกออย่างนี้ 11,300เนาะ
ครับพี่
พอไปแล้วนะพี่
พี่กอบขอบคุณครับเฮงเลยพี่
ขอบคุณมากพี่รวยๆรวยครับพี่
ครับผมครับซื้อจริงครับคนนี้
อันนี้รับทุกหลวงพ่อไหมพี่
เช่าทุกหลวงพ่อครับ
หลวงพ่อโอเคไปพี่ผมขอตัว
ครับเฮงครับพี่เฮงรวยๆครับยินดีครับพี่
เลยครับครับผม
เจอจากไหน
เอาแบบเบาๆหรือว่าหนักๆจะหนักจะเบาได้หมดเลยพี่ขอให้ราคา เบาๆอ่ะเฮ้ย
พี่ลบครับ พอดีป่าเขาบอกว่า
เอาเลยครับมาพี่เอผมติดตามไปนะ
อันนี้พี่เอ
ไม่ผมติดตามพี่วันลบเนี่ยผมติดตามไปแล้วพี่เอาละ
เอาผมมาทำไมเอาผมมาทำไม
มาแล้วครับพี่เอก็เก็บปูหมุนมันไหมพี่
ไม่ได้เก็บครับ
ออกขายเดียวพี่
เกอร์อย่างเดียว
ออกเกอร์เดียวอุตส่าห์จะ เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่เอาเทคนี้ออกไอ้พี่เอ500แล้วบอกพี่เอเก็บปูหมุนได้ไหมพี่เอได้เก็บปูหมุนไหมครับพี่
ก็มีเก็บบ้างก็มีเก็บบ้าง
แล้ว เป็นไง
เมื่อกี้บอกจะจ่าย500เมื่อกี้บอกจะจ่าย500
เอาจริงเหรอพี่เอ พี่เอนี่ทั้งซื้อขายด้วยไหมพี่หรือว่าสายดาราอีกเดียวพี่
ทุกอย่าง
ทุกอย่างของ
ที่วงการพระเขามี
ศาสดาวงการพระเครื่องเหรอพี่
เอาทุกอย่างเลยพูดถึง
แต่พี่เอเนี่ยผมจะดูแกเป็นบางคลิปนะไม่ติดตามนะแต่ว่าคลิปไหนครับพี่เอแบบมีคอนเทนต์กับลูกสาวเนี่ยผมจะดู ครอบครัวน่ารักไงพี่เอว่าแต่ไอ้ลูกสาวพี่มีแฟนยัง ไม่เอาพี่เอมาทำมาฆ่าใช่ไหมเนี่ย
เอาผมมาทำไม
พี่สายไหนนะ
หลวงพ่อสว่างท่านอุตส่าห์
วัดที่กำแพงเพชรนะครับ
แมงเพชร
ใช่สายเหนืออะไรพวกเนี้ยแต่แกเล่นได้ทุกหน้าเนี่ย บทอะไร
ถ้าเรามีแบบทีมงานหน้าตาแบบพอประมาณอย่างเงี้ยดาราแบบสาวๆอย่างเงี้ยปีบอกว่าคือบทเดียวที่ต้องการก็คืออยากแสดงคือบท
อ่า
love scene
อืม ต้องส่งรูปมาดูก่อนนะให้พระเอกมาคัดก่อน
อ๋อต้องคัดก่อนใช่ไหมพี่สวัสดีครับ
ใครอ่ะ
อ๋อครับ
เอาใครอ่ะ
ยังถ่ายต่อกันเนี่ย ไปเรื่องพระเหรอของครับพี่ของครับพี่
แจ็คมาเดินมาตรงนี้หน่อย
เอามาเลยครับ
เรียกว่าไงครับพี่
สวัสดีครับ
ติดตามพี่
80 กว่าปีไม่ได้เจอกันนะ
ใช่ใช่ใช่ผมใครวะใครวะพี่แจ็คบอกว่าเราใครแต่ถ้าเราบอกพี่แจ็คใครเนี่ยเริ่มแปลกแล้ว
เราเล่นเคยดูอยู่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ที่เล่นหลวงพ่อเกษมที่เล่นหลวงพ่อเกษมถูกไหม
ใช่ใช่พี่แจ็ค พวกนี้พี่แจ็คเป็นดาราหรือว่าเป็นคนขายผ้าพี่
เป็นตลกที่ดูพระได้นิดหน่อย
อ๋อ ดูแล้วไม่น่าเข้าทางพระแล้วนะ ติดตามครับพี่แจ็คพี่แจ็คติดตาม
เฮงๆนะครับเฮงๆนะครับ
รวยรวยรวยครับพี่แจ็ค เมื่อกี้พี่วรบเปิดมา 250,000 นะ ผมต่อไป21นะครับ อ่ะ
ขอ22
21.5 ได้ไหมพี่
21.5 21.5
อันนี้คิดละคิดแบบว่าโดนละ
21.5เอาได้21.5ก็21.5
นะครับจริงๆก็คิดว่าต้องโดนแต่21แล้วล่ะแต่มันไปหลาย ไม่เป็นไร21.5นะครับนะเป็นเหรียญเก่าผมเองนะครับก็กลับมาอยู่กับเจ้าของเก่านะ215,000 บาท นะครับ
ใส่ถุงเรียบร้อย
พอแล้วไหมเรา กลับเลยไหมเพราะว่าตอนนี้อ่วมแล้วนะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ซื้ออะไรด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับตู้วันลบนะครับก็อยู่โซนไหนนะพี่
ชั้น2โซนเดินมารับประทานอาหารก็จะเห็นแบบมีตู้พวกพี่แจ็คสีรองเมืองอ่ะ
ครับ
ทั้งหมดนะครับคืออยู่ทีมเดียวกันหมด
มีพระเครื่องอยากจะมาใส่ใต้นะครับก็แวะมาพี่วันลบพี่โอได้รับเช่าตู้หลวงพ่อ
ใช่ครับผม
นะครับราคาสมเหตุสมผลนะครับนี่ซื้อขายกันดีตลอดเป็นพี่วันลบก็เบอร์ต้นๆเอาว่าทางชลบุรีก็
ภาคตะวันออก
ภาคตะวันออกตะวันออกตะวันออกก็เบอร์หนึ่งอะนะยังยืนซื้อยิ่งพระหลักนี่ทางเอาเลยพระสวยพระหลักนี่เดินลบเลย
มาเลยครับมาเลย
โอเคขอบคุณซุมโจยนะพี่นะขอบคุณมากครับผมครับ
ครับ
นะครับก็เมื่อกี้ เราเดินมาร้านพี่โต้นะครับแล้วก็เดินไปร้านอื่นเพราะว่าพี่โต้ยังไม่มานี่ตัวจริงเสียงจริงครับพี่มาแล้วนะครับเมื่อกี้คุยเรื่องเม็ดแตงครับขออนุญาตพี่ คุยเม็ดแตงละวะไว้นะครับตอนแรกพี่เอาพร้อมตลับเนี่ย150,000ใช่ไหมพี่แต่ว่าถอดตลับออก เนี่ยไป90,000
แบ่งน้องไป90,000
90,000อันนี้ลดอีกไหมพี่
เต็มที่แหละ
เต็มที่แล้ว
จริงๆย่อมาหน่อยพระเครื่องหลวงปู่ย่อมานิดนึง
ย่อไปนิดนึงนะ
เมื่อก่อนแพงมากนะ
หายากมากนี่ไม่
สร้างน้อยมาก
น้อยมาก
แล้วองค์นี้สวย
โอ้หายากมากจริง นับวันยิ่งไม่เจอเลยนี่เล่นมาผ่านมือผมน่าจะ 3-4 เม็ดเอง
พี่ซื้อได้เม็ดที่2แล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ผ่านมือ2เม็ดเอง
ก็อยู่กับพี่กี่ปีแล้วพี่
โอ้ปี2ปีได้
ปี2ปีแล้วนะครับ
จริงเป็นองค์นี้ห่วงนะ แต่แบ่งน้องไป
โอ้ขอบคุณมากเพราะว่าเห็นน้องมาไกลนะที่
ได้น้องมาไกล
นานๆมาที
สายหลวงปู่เหมือนกันด้วย
ใช่โอเคก็ขอบคุณ
ก็เลยแบบ เห็นมาตั้งแต่แบบเล่นแรกๆเราก็เลยสนับสนุน
โอ้ขอบคุณด้วย พี่โตนี่น่าจะเป็น10 กว่าปีแล้ว
พี่เล่นตั้งแต่แรกๆเลย
ปูหมุน เนี่ย
ใช่ครับเกิดพ่อหลวงปู่ด้วยศรัทธามาก
อ๋อโหนี่เห็นดูร้านแรกเลยนะนี่อันนี้คือถ้าเข้ามาต้องเห็นร้านนี้แล้วว่าร้านแรกพี่โตเล่นทุกหลวงพ่อเลยหน้าลายเลยไหม
ใช่ ใช่ครับ
ซื้อทุกหลวงพ่อ โอ้โหนี่
เล่นทุกรูปแบบ มีก็มาขายพี่ได้เลยถ้าเป็นสายนอกเหนือกับสายหลวงปู่
ดิน คือผ้าผงมาดินชินอะไรหมดเลย
ได้หมดได้หมด
โอ้โหสุดยอดมาก
ซื้อตาเดียวซื้อตาเดียวไม่เป็นกิจจาลักษณะใช่เรามีเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถมาตรวจสอบได้
ออกบัตรรับรองด้วย อ๋อ บัตรรับรองไปเท่าไหร่พี่
695 บาท
695 บาท
นามบุคคลนามบุคคลนะ
อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็สายใต้มาก็พอจะ ได้เช่านะครับได้ซื้อได้ขายแล้วก็ได้ทำคอนเทนต์นะครับได้เห็นพี่ๆหลายคนได้เห็นตลาดพระนะครับสายใต้วันนี้ไม่ได้เดินนานมากเดี๋ยวเซียนสัญจรรอบหน้าจะไปแวะที่ไหนจะไป ทำคอนเทนต์ที่ตลาดไหนนะครับเดี๋ยวไป รอติดตามรอรับชมกันขอบคุณมากนะครับพี่โต้วันนี้ลาไปก่อนพี่สวัสดีครับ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  สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีพระเครื่องหลวงปู่หมุนหลวงปู่โสฬสนะครับอยากเช่าให้เช่าปรึกษาหรือว่ารับฝากนะครับดอกต่ำสามารถทักข้อความมาหรือว่าเบอร์โทรทุกช่องทางตามด้านล่างนี้นะครับนะเซียนสัญจรนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าส้มจอย